สวัสดีครับ วันนี้มา ดูพระบูชานะครับ อย่างนี้เรียกพระบูชาสิงห์3นะครับ เชียงแสนสิงห์3นะครับ ศิลปะนะครับ เป็นเชียงแสนนะครับ อายุน่าจะอยู่ประมาณ 600-700 ปีขึ้นไปนะครับ สิงห์เนี่ย สิงห์2สิงห์3สิงห์1เนี่ยแยกกันตรงนี่ครับ พัดทิพย์นะครับ หรือผ้าสังคตินี่นะครับ ถ้าสิงห์1จะอยู่ประมาณนี้ จะสุดแค่ตรงนี้ปลายนะครับ สิงห์2ก็สุดประมาณนี้ นี่คือสิงห์3ยาวมานี่ นี่นะครับ สิงห์เนี่ย เม็ดพระศกเนี่ยส่วนมากจะเป็น เหมือน ก้นหอยนะครับ ดูหน้าตานะครับ ดูเส้นเนี่ยนะครับ บังคับ เกตเป็นแบบนี้นะครับ นี่ วิธีดูพระบูชานะครับ ส่วนมากเขาจะให้ดูที่ดินนะครับ เดี๋ยวปรับสูงหน่อยนะครับ ดินใต้ฐานนะครับ เป็นดินแกบปั้นหุ่นสมัยก่อนนะครับ แล้วก็จะมี ถ้าลงกุเนี่ยคราบเป็นคราบดินในกุนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ดินค่อนข้างที่จะออกไปเยอะนะครับ ยังเหลือนิดหน่อยนะตรงนี้ หรือมีวิธีนะครับที่เขาใช้กันนะครับ เทน้ำใส่นะครับแล้วดมนะครับ กลิ่นมันจะเหมือน ตอนฝนจะตกนะครับ ฝน เหมือนฝนโดนดินนะครับ จะมีกลิ่นฝนนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ อย่างนี้เนี่ยหน้าตัก4 นิ้วนะครับ ราคาก็อยู่ ประมาณหลักหมื่นต้นๆนะครับ ไม่เกิน 50,000 นะครับ แต่ถ้าเป็น5 นิ้วเนี่ย ก็ประมาณ 50,000 แล้วแต่ศิลป์อย่างเงี้ยบางทีศิลป์ลึกศิลป์สวยเงี้ย ช่างหลวงอะไรเงี้ยครับ พระบูชานี่ราคาไม่ค่อยตายตัวนะครับ หรือบางคนเขาก็ตีนิ้วละหมื่นนะครับ แต่บางทีก็ไม่ถึงนะครับ อย่างถ้า3 นิ้วเนี่ยก็10,000 กว่าบาทเองนะครับ ถ้าใหญ่ๆก็ว่ากันตามความสวยเลยนะครับ ถ้า9 นิ้ว 12 นิ้วนะครับ ราคาไม่ตายตัวนะครับ อยู่ที่คนชอบ คล้ายๆงานศิลปะนะครับ เพราะว่า พระบูชาเนี่ยปั้นทีละองค์นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่มีเหมือนกันนะครับ เป็นแบบ masterpiece เป็นแบบองค์เดียว อยู่ที่คล้ายๆเหมือนขายงานศิลปะไปเลยนะครับ เรื่องราคานะครับ ส่วนวิธีการดูเราต้อง ศึกษานะครับ เห็นของเยอะๆ ไปเดินพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ ตามวัดเราไปเดินดูนะครับ นี่นะ เราก็จะได้ ได้ความรู้นะครับ นี่ นะครับหล่อหนา นี่ชำรุดด้านหน้าเลยนะครับเนี่ย แบบนี้ แล้วก็จะมีผิวมีการปอกผิวผิวเดิมอะไรเงี้ยนี่ผิวเดิมโดนพวกเขม่าอะไรเงี้ยนะครับ บางคนก็ชอบปอกผิวก็จะ ไปขัดเงาๆเลยนะครับล้างออก แล้วรอพระกลับนะครับ โอเคครับอย่างนี้ก็รับเช่านะครับพระบูชานะครับใครมีพระบูชานะครับ ส่งรูปมาดูได้ที่ Line id @guncm นะครับ @guncm นะครับ ส่งรูปมาดูได้เลยนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ